ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ตัว dmax 1.9 2 ปี 2020 ขึ้นมานะ ก็ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมีพวกชุดบล็อกนะฮะ ก็ ตัวบล็อกไว้ถอดกรอง ตัวนี้เบอร์ 26ถอดกรองน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็ อันนี้ตัว แหวนน็อตอ่างน้ำมันเครื่อง นะฮะก็ควรเปลี่ยนทุกครั้งนะ เพื่อป้องกันการรั่วซึม นะครั้งก่อนผมไม่ได้เปลี่ยน <laughs> รั่ว ซึมเละเทะเลย แล้วก็ น้ำมันเครื่องนะครับผมใช้เป็นในตัว Chevrolet HX8 นะ530แล้วตัวกรองก็ ตัวนี้ของตีเพชรนะ ตัวนี้ของแท้ เบิกสูตรนะ เพราะผมไปเบิกเอง <laughs> 198 บาท ก็ดูในออนไลน์แล้วก็ โอ้โห ราคามีตั้งแต่ถูกๆเลยฮะ100ต้นๆถึง100ปลายๆ ของแท้ศูนย์แท้เบิกห้างอะไรก็งงเหมือนกัน ว่าอันไหนแท้อันไหนเทียม อันนี้เบิกศูนย์198 บาท ก็แท้แน่นอนของตีเพชรนะ ไม่ใช่ของ isuzu นะฮะ แล้วก็พอดีผมมี ไอ้เคด้วย เดี๋ยวผมจะยกเพื่อให้มันสูงนิดนึงจะได้ถ่ายง่าย นะฮะ ตอนนี้ฉ่ำโบ๊ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมถ่ายแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนแหวน เลยซึมแฉะเลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะยกรถขึ้นข้างหนึ่งนะฮะ ตรงจุดที่ขึ้นแม่แรงผมจะขึ้นตรงหลังล้อหน้านะฮะ เดี๋ยวผมยกขึ้นข้างเดียว นะ อันนี้ผมยกขึ้นนิดเดียวนะ แค่ล้อพอลอยมันก็สูงละ ก็เดี๋ยวทำการ คลายน็อตตัวนี้นะ น็อตอ่าง น็อตอ่างจะเป็นเบอร์ 17 นะฮะ อันนี้ดูที่ผม ถ่ายครั้งนี้แล้วซึมเละเทะเลย ซึมสาดไปยันเกียร์เลยฮะช้ำหมด นะฮะ เดี๋ยว ถ่ายงวดนี้เปลี่ยนแหวนด้วย นี่นะแค่คายปั๊บก็น้ำมันหยดเลย ก็หาผ้าไว้ฮะเพราะว่าเลอะแน่นอน นะก็เดี๋ยวปล่อยไหลให้ถึงกันหยดเลยอันนี้ผมจอดค้างคืนไว้นะ เคยถ่ายตอนแบบรถวิ่งมาใหม่ๆแล้วถ่ายเลยนี่โอ้โห ร้อนฮะ <laughs> ร้อนไปหมด นะอันนี้เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันไหลไป นะจนกว่าจะหยดนะฮะ อันนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดหน่อย อันนี้เป็นแหวนที่ ติดมาจากศูนย์เลยนะ ผมถ่ายไป 2-3 ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพิ่งรั่วครั้งที่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนทิ้งนะ นี่ตัวใหม่ อันนี้ในระหว่างที่ เรารอมันหยดเราก็ ดึงสายวัดขึ้นเปิดฝาซะหน่อยให้มันไหลคล่องฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดไอ้ตัว กรองน้ำมันเครื่องนะ นี่ตัวนี้ ที่ใช้บล็อกเบอร์26นะฮะ ก็รถสูงต้องมีอุปกรณ์เสริมหน่อยฮะ เอาไว้ยืน ก็จะขันยากหน่อยนะฮะตรงนี้ ติดแบตติดสายไฟติดตัวท่อแอร์ เดี๋ยวต้องใช้ข้อต่อยาว ก็นี่นะเป็นบล็อกเบอร์26ข้อต่อยาว แล้วก็ด้ามขัน เดี๋ยวจะต้อง แย่เข้าไปตรงนี้ ท่อนเดียวไม่พอนะเดี๋ยวต้องต่อ2ท่อน ใช้ข้อต่อ2ท่อนนะ แย่ๆลงไป พอมันหลวมแล้วเดี๋ยวเราก็เอามือ คลายแล้วก็หยิบมันขึ้นมาคือจะเอาขึ้นมายากสักหน่อยนะ ติดไปหมด นี่สภาพกรอง อันนี้ผมถ่ายที่ 8,000 โลนะ ไม่ถึงหมื่น ก็เปลี่ยนทุกๆครั้งที่ถ่ายนะไส้กรอง ประมาณ100กว่าบาท200ก็ถือว่าไม่แพง ก็เปลี่ยนทุกครั้งที่ถ่ายเลยก็ได้ ก็วิธีเอากรองออกก็ น่าจะบิด อ๋อ กระเด็นเลย เนี่ยฮะ มันจะมีเขี้ยว3เขี้ยว เสียบเข้าไปในร่อง นี่นะ อันนี้ก็ของแท้นะ ผมเบิกสูตรมาเหมือนกัน ก็ของแท้ของเทียมไม่รู้ดูยังไง <laughs> นะฮะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะ อันนี้ อย่าลืมเปลี่ยนไอตัว ซีลตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวจะรั่วซึมอีก เนี่ยนะ เปลี่ยนทิ้งไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่ ตัวนี้มือเราสกปรกก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะ ก็ใส่เข้าไป ร่องนี้นะฮะอย่าใส่ผิดร่องนะ <laughs> มีตาตีเพชรนะ เก่าไม่เห็นมีนะหรือว่ามันลบไปก็ไม่รู้น่าจะลบไป ก็ กดเข้าไปฮะกดเข้าไปตรงๆ ก็จะประมาณนี้มันจะกรึบ มันจะดังกรึบแล้วก็อยู่เลย นะฮะเนี่ยบิดได้ นะฮะ โอเคอันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ คือที่เดิมนะ ก็เดี๋ยวเวลาใส่ก็แนะนำให้เอามือเปล่าขันก่อนนะ เพราะกันมันปีนเกลียวแต่เกลียวมันใหญ่น่าจะปีนยาก ก็ตอนเอาลงไปก็ระวังหน่อย พอหมุนจนตึงมือแล้วก็ใช้ ด้ามขันขันนะ พอตึงเสร็จปั๊บผมก็จะดันอีกอึดหนึ่งนะ แค่นี้ นะ ตัวกรองไม่ต้องขันแน่นมาก อันนี้หลังจากที่เรา ปล่อยให้มันหยด จนได้ที่แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะ ขัน น็อตอ่าง คืนนะ อย่าลืมนะใส่แหวนเปลี่ยนแหวนใหม่ด้วย นะฮะ วันนี้เดี๋ยวก็ ไขคืนเข้าไปได้เลย ก็เราไม่มีประแจพรก็เอาพอตึงมือนะ ก็หลังจากที่ขันเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะ คือจริงๆถ้ารถที่มันอ่างมันไม่รั่วเนี่ย ก็จะเลี่ยม <laughs> ของผมนี่ รั่วมานานนะรั่วตั้งแต่ตอนถ่ายแรกๆเลย แต่มาเห็นว่ามันรั่วไม่เยอะก็เลย เอาไว้ถ่ายงวดหน้าค่อยเปลี่ยนแหวน ก็หลังจากที่เราขันน็อตอ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่กรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะใช้ทั้งหมดก็น่าจะเกือบเกือบ7 ลิตรนะ อันนี้ก่อนเราแรก6 ลิตรก็เทไปให้หมดเลย จริงๆก็ถ้ามีกลวยก็ควรแนะนำให้เอากลวยมาใส่นะมันจะได้ไม่หก ตอนนี้เราเติมลงไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรา ปิดสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวก็วัดอีกทีก็ได้ อันนี้ผมเหลือสักประมาณ ไม่ถึงครึ่ง ก็เดี๋ยวถ้ามันน้อยไปเราเติมได้นะ ถ้ามันเยอะไป <laughs> เอาออกยาก อันนี้เดี๋ยวก็จะสตาร์ทเครื่องไว้แป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเช็คน้ำมันเครื่อง ก็หลังจากที่สตาร์ทแล้วก็ เราก็ดูเช็คดูตามจุด ที่น้ำมันเครื่องจะรั่วซึมได้ก็พวกตาม กรองแล้วก็ น็อตอ่าง ก็หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องไว้แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เราก็มาวัดระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้หลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะฮะก็ทำการติดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาตรวจเช็ครอยรั่วซึมนะฮะ ตรงน็อตอ่างน้ำมันเครื่องนะ ถ้าไม่มีรอยรั่วซึมก็ ถือว่าใช้ได้นะ ก็อันนี้หลังจากวัดระดับนะ คือผมก็จะเติมให้มันอยู่ประมาณแตะรู2เนี่ยนะ ก็ ประมาณนี้นะ ก็ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมครับ